หลักจิตวิทยาที่จะทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เคยสังเกตกันไหมคะว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงมีเสน่ห์เข้าตาซะเหลือเกิน อาจจะเป็นเพราะว่าหล่อ เพราะว่าสวย มันก็ไม่เชิงนะคะ แต่เห็นแล้วหลงเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูก อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเพราะอะไร PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงจะพาไปเรียนรู้หลักจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ หนึ่ง มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง คุณต้องมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครค่ะ เป็นตัวของตัวเอง ต้องทำอะไรให้จุดจุดนั้นเป็นจุดที่จดจำของคนอื่นได้ง่าย มันอาจจะไม่ใช่ความสวยความหล่อเพียงอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นเรา อย่างเช่น ลักษณะท่าทาง คำพูด เสื้อผ้าที่สวมใส่ ไอเทมประดับตัว หรือจะเป็นการแสดงออกทางสีหน้าก็ใช่ทั้งนั้นค่ะ สอง มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ คนที่มั่นใจในตัวเอง แต่เอาแต่พอดีนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ใครๆก็หลงรักค่ะ ดังนั้นจงมั่นใจในตัวเองทั้งเรื่องความคิด การตัดสินใจ และการกระทำ พึ่งพาตัวเองได้ ไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากใคร สาม ใช้ภาษากายให้มากๆ บุคลิกต่างๆนั้นแสดงออกถึงความมั่นใจของคุณ ดังนั้นอย่านั่งหลังงอเดินหอไหลหรือว่าทำตัวเงอะงะซุ่มซ่าม เพราะมันจะทำให้คุณหมดเสน่ห์โดยปริยายค่ะ สี่ ใช้ eye contact เวลาคุยกับใครจงสบสายตาคู่สนทนาเสมอนะคะ แต่ว่าอย่าจ้องเขม็ง ไม่งั้นอาจจะทำให้คู่สนทนาของคุณรู้สึกอึดอัดได้ อย่าแกล้งทำเป็นมองไกลๆ หรือว่าแอปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู เพราะไม่งั้นจะทำให้คุณดูเป็นคนขี้อายมากกว่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ ห้า เรียนรู้ที่จะฟังผู้อื่น อย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนที่สำคัญที่สุดในโลกนะคะ แต่จงเป็นผู้ฟังที่ดี ฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ และแสดงความสนใจในการสนทนาเขาจะยิ่งจดจำคุณได้ และก็จะยิ่งทำให้เขาประทับใจในตัวคุณมากขึ้นค่ะ และ หก ใช้ทฤษฎีกระจกเงา เคล็ดลับที่จะช่วยดึงดูดความสนใจในตัวคุณง่ายๆเลยนั่นก็คือ ถ้าใครทำให้คุณรู้สึกดี ก็ลองเลียนแบบพฤติกรรมของคนคนนั้น ทำเหมือนกับว่าเขากำลังส่องกระจกอยู่อะไรประมาณนั้นเลยค่ะ เชื่อเถอะค่ะว่ามันช่วยได้จริงๆ เพราะวิธีการนี้มันสอดคล้องกับธรรมชาติของมนุษย์เราที่มักจะหลงตัวเองยิ่งเราทำเหมือนเขา เขาก็จะยิ่งรู้สึกขึ้นมาว่า คุณมีอะไรบางอย่างที่เป็นพวกเดียวกับเขา ลองดูก็ได้ไม่ยากนะคะ สำหรับ หก ทริคในการสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง ไม่แน่ค่ะว่า เสน่ห์หลบในที่คุณมีอยู่ อาจจะถูกเผยออกมา เมื่อนำกลวิธี หก ข้อนี้ไปใช้ ติดตาม PRvariety Content ดีๆ สำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ